แอบพากย์ มังงะ เต็มใจนำเสนอ ตอนที่ 4 นะครับ <laughs> เขารังแกฉันค่ะ เฮ้ย ไอ้สารเลวแกกล้าดียังไงถึงมาทำกับชวนชวนแบบนี้อยากตายหรือไงฮะ ถ้าสำนึกก็คุกเข่าคำนับขอโทษเธอซะ แล้วก็ไสหัวไป เมื่อก่อนที่ตรงนี้คือบ้านของแม่เรา และก็น้องสาวเคยอยู่ที่นี่กันอย่างไร้กังวลเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและอิสระ เดินเล่นกันได้แล้วลูกมากินข้าวกันแล้ว พี่จะจับแล้วนะ แน่จริงก็จับหนูให้ได้สิคะ ฮีแกกล้าดียังไงถึงมาเมินฉันแบบนี้ฮะ ในเมื่อว่าดีแบบนี้แล้วก็ถ้างั้นฉันคงต้องสอนบทเรียนให้แกสักหน่อยแล้วฮี <laughs> หัวหน้าหวังยืนนิ่งอยู่นิ่งอยู่ทำไมล่ะฆ่ามันเลยเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง จัดการมัน เข้าไปพร้อมกันขนาดนี้ จะเอาให้ตายกันเลยหรือไง เอาเลยจัดการมันเลยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น นั่งจิบ วายสบายใจ <laughs> จะตายอยู่แล้ว ยังทำเป็นวางท่าวันนี้ฉันจะจัดการแกให้เละเลยคอยดู ฉันเคยจัดการผู้ร้าย10 คนด้วยตัวคนเดียว เส้เหล็กในมือฉันจะบดขี้กระดูกของแกเอง ส่วนพวกเราไปกันเถอะ ภาพพวกนี้ไม่น่าดูหรอก มีแต่เลือดเดี๋ยวจะฝันร้ายเปล่าๆชู <laughs> ตุ้ย เอ๊ะ เฮือ เฮือ เฮือเฮือ ว้ายเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าเขาเท่สุดๆเลย ผู้อาวุโสโม่ ผมว่าไอเวนนั่นดูไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ท่านว่าไงครับ เก่งแค่ไหนก็ต้านฝ่ามือข้าได้ไม่เกิน3งั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องรีบลงไปแต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าไอ้ห่อที่มันเอามาข้างใน มันคืออะไรกันแน่ ต่อตอนที่5นะครับ ฮ่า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 บรรยากาศคึกคักจริงๆฉันบอกแล้วว่าไอเวนนั่นมันก็แค่ เอ๊ะ นะ น้ำมัน จริง แกน่ะมานี่สิ เอ๊ะ เฮ้ย โรงแรมเทียนตูเป็นกิจกรรมของตระกูลเฉิน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณชายรองแถมยังเป็นวันจัดพิธีมั่นของเขาด้วย อีกเดี๋ยวคุณนายหน้าหลังก็จะมาถึงแล้ว แกระวังตัวไว้ดีเถอะ ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นถิ่นสกุลเฉินไอ้หนุ่มชีวิตมีค่านะ รีบหนีในตอนนี้ก็ยังมีโอกาสเถอะ ถึงแกจะเก่งแค่ไหนแต่แกแค่ตัวคนเดียวไม่มีทางชนะได้หรอกอายุแค่นี้ ยังจะทำเป็นอวดเก่งระวังสุดท้ายจะตายเป็นศพไร้ญาตินะ เฮ้ยไหนเมื่อแกไม่ยอมลงทะเบียนถ้างั้นก็เรื่องของแก คอยอยู่ที่นี่ไปเถอะ เดี๋ยวคุณนายกับคุณชายรองก็มาแล้ว ใช้คำพูดกดดันมันไว้ก่อน เอาไว้คุณชายรองมาถึงแล้วค่อยจัดการมันก็ยังไม่สาย ฟิว เอ๊ะ เฮ้ย จำคำพูดของตัวเองก่อนหน้านี้ได้ไหม ที่แกบอกให้พวกมันฆ่าฉันและแกจะรับผิดชอบเองเนี่ย ในเมื่อแกมีความคิดที่จะฆ่าฉันถ้างั้น ฉันก็คงจะต้องฆ่าแกก่อน เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย ฮีไอ้หนู อย่ามาทำเป็นพูดดีฉันไม่กลัวแกหรอกที่นี่มันถิ่นของสกุลเฉิน ลองแกลงมือฆ่าฉันดูสิ ช่วยด้วย หยุดซะ คุณชายเฉินมาแล้วล่ะคะ คนคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เข้างานก็ไม่ลงทะเบียน ฉันแค่มาเตือนเขาเฉยๆเขาก็ผลักฉันลงพื้นไม่มีมารยาทเลยค่ะ แถมตอนนี้ ก็จะฆ่าคุณชายเจ้าทำตัวอวดดีไม่หยุดเห็นได้ชัดเลยว่าไม่ได้ให้เกียรติคุณชายรองเอาซะเลยคุณต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะคะ ไอเด็กเวรงานนี้แกตายแน่รีบเอาขาออกไปซะและคุกเข่าขอโทษฉัน หัวเละ ตายสนิท
กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ